เนาะ
ต่อยต่อยนั่น
ต่อยร้อยยี่สิบหก เหรอ ดูกว่า
ดีเซลน้อยเป็นไงบ้างวันนี้
เสียดายครับ
เสียดายเนาะ ยกห้านี่ก็คิดว่าชิงดำแล้ว
พอเดินทำตลอด
เออ หนึ่งสองสามเป็นไงบ้าง
ก็ไม่ได้เสียหายเลยครับ
แล้วลูกเข่าล่ะ คิดว่าแพ้ไหมลูกเข่า
ไม่แพ้
ก็ไม่แพ้อยู่ดี
ในพี่ก็ ทีไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่
เออก็ทีต่อที แล้วก็ยกห้าถ้าสังเกตดีๆจะมีถ้ายกห้านับแข้งเราเยอะกว่าด้วยซ้ำ อ่า
เดินก็เดินเดิน
น่าชนะครับ
อ่าเอาฝากแฟนๆติดตามหน่อย
สู้ดีเกินคาดแล้วครับวันนี้ครับ
ถือว่าดีดีกว่าเดิมไหมดีกว่าไฟที่แล้วไหมร่างกายตอนนี้
ดีกว่า
อ่าโอเคฝากแฟนติดตาม ด้วยนะครับ
ติดตามนะครับ ก็ทำผลงานให้ดี เรื่อยๆครับ
มาครับสู้ๆครับ
ปลาปลามีเอาตัดตัดเสือได้ขอเสือได้ปลา
ระวังมันจะกรีดร่วมด้วยค่อยๆตัดออก
เอาตาเอาที่ล่ะ
หัวตาดีๆเอาค่อยๆนั่นออกใจมันไปบาดร่วมเขา
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ด้วย
มาแล้วมันเป็นอย่างนั้น โอ้นี่แรงดีนะ
ไม่ได้
ถือว่าเออ ถือว่าได้ไป
เก้าเดือนหยุดไปกี่เดือนนะ
ทำไมได้ไปสามยกมานี่ถือเหนื่อยเลยนะเออยังดีไปไป
หันหน้าเข้าหาหน่อยหันหน้ามาที่ไหนอ่ะอะไรอะไรอาศัยนี่แหละแบบนี้แหละ
ได้ไปอุ่นร่างกายมาจากสามยกนี่ถือว่าวันนี้ร่างกายเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะไม่ธรรมดาเดินเดินด้วยมวยเดินด้วยวันนี้เดินด้วยไม่ใช่ไม่เดิน คุยอะไรกับแฟนบัตรมวยหน่อย
เป็นไงบ้างพี่ ใจจะขาดเลย ฮึดใส่ยันยกห้าลูกท้ายยังยังไปเตะอีก ชิงดำนะเอาจริงๆใช่ไหม อ่าแล้วพี่คิดว่าพี่ชนะลูกไหนวันนี้ ลูกเข่าแล้วก็เดินก่อน อ่า
ถ้ามันก่อนก็ได้นะ
นี่นี่ นี่ถ้าทั้งสองไฟนี่ร่างกายนี่กลับมาเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ วันนี้อายุประมาณวันเอาฝากอะไรถึงแฟนบัตรมวยและ เอฟ ซี เราบ้าง
ขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยครับ ขอบคุณที่เชียร์ผมครับวันนี้ผมเต็มที่แล้ว ภาพไม่พร้อมแต่ร่างกายไม่พร้อม
ขอบคุณใครบ้างวันนี้
ขอบคุณพี่เดียขอบคุณปาชุนขอบคุณหัวหน้าคณะขอบคุณพี่เฉียวครับที่สนับสนุนผมมาถึง
และและตอนนี้ประจำการอยู่ไหนเนี่ย
ที่ปากธงชัยครับ
ปากธงชัยเหรอโคราชนะโอเคขอบคุณครับ
พี่ซ้อมค่ายไหนนะตอนนี้
ใช่ราชามวยไทย
ราชามวยไทยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าถ้าใครได้ดูเกมในสนามนี่หนึ่ง สอง สามนี่มันก็ยังลุ้นๆกันอยู่นะครับแล้วก็ใครเป็นคนที่ทำทำเกมได้ดีกว่าก็น่าจะน่าจะดีกว่า แต่ว่ายกห้าเนี่ยผมว่ายกห้าก็มีส่วนนะถ้าถ้าลองกลับไปย้อนดูดีๆนะครับเอางี้แล้วกันเดี๋ยวถามแฟนถามความถามความคิดเห็นแฟนหมัดแฟนมวยแล้วกันว่ายังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ต้องบอกว่าสูสีนะครับชิงดำยันยกห้า แล้วก็จริงๆมีลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายก็มีเตะแถมไปลูกสุดท้ายนะครับ ประมาณช่วงปลายๆยก อืมดีเซลน้อยเดินมาเตะ สามสี่ ครั้งใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ มงคลชัยนะครับพี่มงคลชัยเองก็เดินเข้ามาเตะลูกสุดท้ายอืม ก็พิจารณากันครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับรักใครชอบใครครับ มงคลชัยนี่กลับบ้านไปแล้วตอนนี้ว่าจะสัมภาษณ์ไม่ได้ไม่ได้คุยด้วยเลยครับ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe นะครับให้กับช่องของเราด้วยไว้จะถ่ายหลังเกมมาฝากเรื่อยๆครับ